สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่ตึก River City นะครับนี่ก็จะเป็นแบบบรรยากาศของ River City เนาะตอนนี้ก็เป็นช่วงประมาณแบบเกือบห้าโมงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวซันจะนั่งเรือข้ามฟากนะครับไปที่ Iconsiam อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะถ้าเราแบบเดินย้อนกลับไปประมาณสักหนึ่งกิโลก็จะเป็น เอ็ม อาร์ ที หัวลำโพงนะครับแล้วก็ไปทางซ้ายเนี่ยจะเป็นเยาวราชตลาดน้อยนะครับแล้วก็ เอ็ม อาร์ ที วัดมังกร อันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศตอนค่ำๆเดี๋ยวเราจะไปทางนี้ เมื่อก่อนเนี่ย เอ่อเหมือนเขาจะอีกท่าเรือหนึ่งนะที่จะเป็นเรือข้ามฟากแบบเป็นเรือใหญ่อะ ตอนนี้เหมือนเหมือนว่าตรงนี้ก็จะเป็นข้ามฟากได้เหมือนกัน ไปไอคอนเห็นเขานั่งเรือไปเดี๋ยวลองเดินดูก่อนว่าไปได้หรือเปล่า น่าจะได้นะ เรือสีขาวอ่ะ มันจะเป็นไอคอน เดี๋ยวเดิน ยาวๆไปแต่ว่าตอนนี้คือน้ำขึ้นให้รีบตัก <laughs> ไม่ใช่ น้ำขึ้นนะฮะ ท่าเรือสี่พระยา เฮ้ยเรือข้างหน้านี้หรือเปล่านี่เป็นไปไอคอนเนี่ย นี่เลยนี่เลย ปึ๊บปึ๊บ นี่ตอนนี้เราจะไป Iconsiam นะฮะเดี๋ยวรอเรือนะครับหกบาทนะทุกคน Iconsiam ราคาหกบาท ไป รอตรงนี้ ตอนนี้ลงเรือแล้วนะครับมีท่าเรือสี่พระยา นะฮะ เห็นไหมแล้วก็ฝั่งด้านนี้จะเป็น River City เดี๋ยวเราจะข้ามฝั่งไป Iconsiam นะครับ เรือก็ โอเคนะไม่ได้น่ากลัวนะเรือที่ข้ามไป Iconsiam อ่ะเรือใหญ่พอสมควรแล้วก็ไม่โยกเยกเท่าไหร่ อ่าเรือดีอยู่นะทุกคน คือแบบว่าเรือก็โอเคอยู่ใหญ่ มันเป็นลำใหญ่อยู่มันแบบว่าอาจจะมีโยกเยกบ้างแต่ว่าไม่ได้น่ากลัวนี่ ไปแล้วหกบาทนะครับคนละหกบาทเท่านั้น ราคาไม่แพง เดี๋ยวเราจะแบบให้ดูบรรยากาศตอนข้ามข้ามฝั่งนะฮะจากท่าเรือสี่พระยาเนี่ยอันนี้คือถ้าใครจะมานะอีกอีกทางหนึ่งที่จะมาโดยที่แบบว่าไม่ต้องแบบนั่งรถไฟเยอะนะฮะเพราะถ้าเรานั่งรถไฟอ่ะใครมาจากอื่นๆอาจจะต้องเอ่อไปต่อที่ คือมันต้องต่อ บี ที เอส อะถ้าไปรถไฟฟ้าเพราะว่าเอ่อรถไฟฟ้าจะเป็นสถานีกรุงธนนะครับสถานีกรุงธนสีเขียวแล้วก็เชื่อมต่อกับสายสีทองจากกรุงธนมา Iconsiam แต่ว่าถ้าเป็นแบบมาสายสีน้ำเงินน่ะก็เนี่ยลงที่หัวลำโพงนะครับหลังจากนั้นก็พอลงหัวลำโพงปุ๊บอาจจะต้องนั่งวินมอเตอร์ไซค์มาตรงท่าเรือสี่พระยาที่หนึ่งนะแล้วก็ข้ามฟากไป มันก็จะเร็วขึ้น น่าจะประหยัดกว่ามั้ง ตอนนี้ก็คือออกจากท่าเรือสี่พระยาเรียบร้อยนะครับ นี่เลย แล้วก็นี่ด้านข้างเห็นไหม ด้านข้างจะมี River City River City ตอนกลางคืนอ่ะไฟสวยมากเลยเนาะ ถ้าอยู่ฝั่ง Iconsiam อ่ะเราก็ถ่ายมาก็จะสวยมากเลย อุ้ยโลดูน้ำดิ <laughs> ดูน้ำดิ ไหลเชี่ยวมาก นี่คือมันเป็นเรือเรือข้ามฟากเรือใหญ่อยู่นะฮะ มันก็เลยแบบว่าไม่ได้รู้สึกอะไรเนาะ ถ้าเป็นเรือเล็กนี่ว้าย <laughs> ใจแบบว่าหล่นอยู่นะ เย้เรือ เป๊ะอยู่เป๊ะอยู่ อันนี้นี่ อันนี้คือท่าเรือคลองสานนะครับ ที่เราเห็นอยู่เนี่ย เรือคลองสานอาจจะเรือเล็กกว่านี้ นิดนึงนะ <laughs> ถ้าใครนั่งข้ามฟากมาคลองสานก็อาจจะแบบตุ้มตุ้มต่อมต่อมอยู่เพราะว่าเรือเล็กกว่าเนาะมันก็จะโยกกว่า แต่อันนี้คือแบบไม่ค่อยโยกเท่าไหร่ อ่าอุ้ย <laughs> อุ้ย <laughs> ก็มีแบบนิดๆหน่อยๆเนาะพอเป็นกระใส เออ นี่จะถึงแล้ว นั่งแป๊บเดียว นั่งแป๊บเดียวก็จะถึงแล้ว นี่ดูน้ำ น้ำแรงมาก คือข้างล่างน้ำน่าจะไหลแรงมากเลยอ่ะ คือน้ำมันเยอะ ช่วงนี้ อ่าเขาก็จะแบบว่า หันแบบ พายเรือไป เอ๊แป๊บเดียวแป๊บเดียว ประมาณสักแบบไม่เกินสองนาทีนะครับ นี่ปกติเราจะมาแบบว่าเนี่ยท่าเรือ เอ่อหลังคาสีน้ำเงินตรงเนี้ยที่มันจะแบบเป็นเรือข้ามฟากอะ แต่ตอนนี้เขาน่าจะเปลี่ยนไปอยู่ฝั่งด้านนู้นแล้ว แล้วก็ใช้เรือเล็กแทนเพราะว่าคนข้ามฟากอาจจะไม่ได้เยอะมาก ขนาดแบบใช้เรือใหญ่เนาะแต่ถ้าใช้เรือใหญ่มันอาจจะต้องรอนานเพราะต้องรอให้คนเยอะๆก่อนถึงจะแบบว่าข้ามฟากมาได้เขาก็เลยอาจจะปรับไปอยู่ตรงนู้นเพราะว่า ตรงนี้ไม่มีละนี่อันนี้เรือท่องเที่ยวนะทุกคน hop on hop off นะครับ ก็เหมือนว่าซื้อตั๋วแล้วก็ ขึ้นลงขึ้นลง ท่าเรืออะไรก็ได้อะไรเงี้ย ถึงแล้วเนี่ยของเรา ไป Iconsiam เต็มตัวเต็มตัว แป๊บเดียวก็ไม่นานมากก็ประมาณสองนาที สองนาทีกว่า เอาเขา ไปไปได้แล้ว เขาลุกกันละ เดี๋ยวให้เรือจอดให้สนิทก่อน อ่าเรียบร้อย เตรียมตัวนะฮะ เนี่ยเรือใหญ่อยู่นะ ตอนนี้เราก็ข้ามฟากจากท่าเรือสี่พระยามาที่ท่าเรือ Iconsiam เรียบร้อยนะครับก็ใช้เวลาประมาณสักสองถึงสามนาทีนะ นี่มาถึงเรียบร้อย บรรยากาศ Iconsiam โอ้สูง สูงสวยงามนี่เขาก็จะมีแบบว่ามีงานมีนู่นมีนี่นะ อยู่แถวแถวนี้ แล้วก็ข้างหน้านู้นก็จะเป็นแบบ ลานน้ำพุ Iconsiam ไปเดิน โอ้ ตอนนี้คนมารอลงเรือไป รับประทานอาหารนะครับเป็นแบบ เรือดินเนอร์นะโอ้โห เรือเรือแบบ พุ่งแรงมาก <laughs> นู่นเห็นไหม อันนี้อันนี้เขาน่าจะไปตรง เอ่อเอเชียทีคแน่เลย เนี่ยกำลังไปเห็นนะ เรือกำลังไปเอเชียทีค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพาเดินมาดูตรงไอคอนนิดนึง ไอคอน Iconsiam โอ้โห น้ำ ไฟสวยมากเลยดู สวยงามสวยงาม ตรงนี้ไอคอนสวยเนาะ เอ๊ไม่รู้ว่า วันนี้เขาจะมีน้ำพุหรือเปล่าเพราะว่าแบบเขามีการจัดงานมีจัดเวที เนี่ยปกติปกติมันจะมีน้ำพุอยู่ตรงนี้แต่ว่าวันนี้เหมือนเขามีเวทีการจัดงานอะไรเขาอาจจะไม่เปิดน้ำพุก็ได้นะ เพราะถ้าเปิดปุ๊บมันน่าจะ ละอองน้ำมันน่าจะ นั่นอยู่ ประมาณนี้นะครับเราให้ดูว่าแบบถ้าเราจะข้ามเรือ ข้ามฟากอะจากท่าสี่พระยามาไอคอนก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็เรากลับก็คือกลับจากตรงนี้ได้เลยเอ้า <laughs> เอ้าอยู่ดีเปิดนะ <laughs> ได้ยินหรือเปล่าเนี่ย ติดกล้องไว้ตรงติดไมค์ไว้ตรงไหนวะเนี่ยเราพูดเรื่องน้ำพุนี้เปิดเลย เอ้า <laughs> อยู่ดีๆเปิดเลย แสดงว่าเขาได้ยินปะเนี่ย <laughs> กี่โมงแล้วเนี่ยเปิดวิน้ำพุแบบสวยงาม จะประกอบเพลงไหม ห้าโมงสี่สิบ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีตอนนี้ อ๋อสวยงาม อ๋อ บนน้ำพุแต่ว่ามันก็ อ๋อมันต้องไปดูจากข้างล่างมาหรือเปล่าเพราะดูตรงนี้ไม่เห็น โอ้น้ำพุ โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่อง